สเวนเซ่น แบรนด์ไอศกรีมระดับพรีเมียมที่นำเข้าเป็นแบรนด์แรกของไทย ปัจจุบันมีสาขามากกว่า 320 สาขาทั่วภูมิภาค การปรับเปลี่ยนธุรกิจรสนิยมให้เข้ากับความชื่นชอบของคนไทย โดยการคิดค้นเมนูใหม่ๆ ที่หลากหลายเพื่อเอาใจผู้บริโภค ตามกระแสนิยมในสังคมและช่วงฤดูผลไม้ไทย เช่น ไอศกรีมข้าวเหนียวมะม่วง ไอศกรีมข้าวเหนียวทุเรียน ไอศกรีมมะม่วงน้ำปลาหวาน แม้แต่เมนูบิงซูน้ำแข็งใสสไตล์เกาหลี ก็มีอยู่ในเมนูของสเวนเซ่น การให้บริการที่หลากหลายรูปแบบ สามารถสร้างความสะดวกสบายให้แก่ผู้บริโภค โดยมีรูปแบบการให้บริการทั้งแบบรับประทานที่ร้าน ซื้อกลับบ้าน และแบบบริการส่งถึงบ้าน มีการสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า โดยบริการที่เป็นมิตร โดยการเอาใจใส่ของพนักงาน ทำให้บรรยากาศของภายในร้านดียิ่งขึ้น ตอบรับการยึดมั่นในหลักการให้บริการที่เคร่งครัด 3 ประการ คือ 1. Good Quality คุณภาพที่ดี ด้วยคุณภาพระดับพรีเมียม 2. Good Service บริการที่ดี พนักงานให้บริการอย่างเป็นมิตร และคำนึงถึงความพึงพอใจของลูกค้าเป็นสำคัญ 3. Value for Money มีความคุ้มค่ากับเงินที่เสียไป การสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง นับตั้งแต่วันแรกที่เปิดให้บริการจนถึงปัจจุบัน มีเพียงสเวนเซ่นเท่านั้นที่เป็นร้านไอศกรีมที่ทุ่มทุนในการสร้างแบรนด์ และใช้งบประมาณในการตลาดโฆษณา และประชาสัมพันธ์อย่างเต็มที่ นอกจากร้านสเวนเซ่นจะมีอยู่ตามห้างศูนย์การค้าทั่วไป สเวนเซ่นได้มีแนวคิดเปิดเป็น Regional Flagship Store หรือ Stand Alone ที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ 200 ตารางเมตรขึ้นไป ขณะนี้มี 6 สาขา คือ ภูเก็ต น่าน นครศรีธรรมราช พิษณุโลก หาดใหญ่ และยะลา โดยมีความแตกต่างที่รูปแบบสถาปัตยกรรม และการตกแต่งภายในร้าน ที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมท้องถิ่น แนวคิดของสเวนเซ่นสร้างความประทับใจให้ลูกค้าทุกคนได้เป็นเจ้าของช่วงเวลาแห่งความพิเศษกับรสชาติไอศกรีมแสนอร่อย เพื่อส่งต่อความสุขที่ไม่มีวันละลาย ทำให้ไอศกรีมสเวนเซ่นครองใจผู้บริโภคชาวไทยได้มาอย่างยาวนานถึง 37 ปี